ศาลพิพากษาออกมาก็คือ สิ่งที่ผิดก็คือได้รับโทษจริง สิ่งไม่ผิดก็คือได้รับความยุติธรรมนั่นแหละ เราถึงได้เห็นว่าศาลคือสิ่งสุดท้าย ในเมื่อถ้าเป็นแซนก็บอกว่าไง ถ้าเราคิดว่าเรามาอยู่จนถึงสุดจุดสุดท้ายแล้ว เรารู้ตัวเราดีว่าเราไม่ได้ทำ แล้วศาลพิพากษามาให้เราโดน 26 ปี หรือโดนประหารตลอดชีวิตเนี่ย เราคิดยังไง เราไม่ได้ทำนะ เราไม่ต้องไปคิดแคร์ความคิดของคนอื่น เขาเชื่อไม่เชื่อเราทำไม่ทำ แต่เรารู้ตัวเราดีว่าเราไม่ได้ทำ แต่ศาลพิพากษาออกมา เราโดนโทษประหารชีวิต หรือติดคุกตลอดชีวิตเนี่ย เราคิดไง ความยุติธรรมมีตรงนั้นไหม นะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมที่ศาล นะ เพราะศาลก็คือสิ่งสุดท้ายที่ให้ความยุติธรรมกับเรา ไม่ได้หมายถึงว่าศาลท่านผิดหรือศาลท่าน เขาเรียกอะไรอ่ะ พิพากษาแบบไม่ยุติธรรมไม่ใช่ อันนั้นคือสิ่งที่ศาลท่านพิพากษาตามหลักฐานตามข้อมูล มันผิดตรงไหน คือศาลท่านไม่ผิด ศาลท่านอ่าน ละครตามที่คนเขียนมา อย่างนางบานเขียนหนังสือ นิยาย พระเอกตายอย่างเงี้ย แต่พอมีคนเอาไปเขียนต่อแล้วไปยื่นให้ศาลอ่าน บอกพระเอกไม่ตายเงี้ย แล้วศาลท่านจะเชื่อตรงไหนอ่ะ ท่านก็เชื่อพระเอกไม่ตายสิ ใช่ไหมอ่ะ เพราะมีคนเอาหนังสือของนางบานที่เป็นนิยายเนี่ยไปแก้แล้วว่า พระเอกสุดท้ายไม่ตายนะ แล้วศาลท่านรู้มาก่อนไหมว่าหนังสือเล่มนั้นนะของนางบานเคยเขียนว่าพระเอกตาย แต่มีคนที่เอาไปมีหน้าที่เอาไปยื่นให้ศาลท่านอ่านน่ะ ศาลท่านอ่านนิยายเล่มนี้ โอ้พระเอกไม่ตายนี่นะ ไหนอะข่าวลือพระเอกตายไม่ตาย แล้วศาลท่านเชื่อไหมเชื่อพระเอกจะต้องไม่ตายสิศาลท่านก็ พิพากษาตามที่ท่านได้อ่านมาไงเราไม่ได้ทำเนาะถึงแม้จะเป็น ถ้าถึงชั้นสุดท้ายแล้วนะจะเพิ่มโทษจะประหารชีวิต แซนจะปลงเรื่องนี้เลยนะปลงยังไงเอาเถอะชีวิตกูมีชีวิตเดียวถ้ากูไม่ได้ทำแล้วยังพิพากษาให้กูผิดก็เอาไปเลยชีวิตกูเนี่ยนะไปเลยไม่ใช่เป็นการเขาเรียกอะไรนะต่อล้อต่อเถียงนะ ใช้อารมณ์ตัวเองถกเถียงไม่ใช่ นะคนเราอะถ้าไม่ได้ทำผิดมันจะมีโอกาสอ้าปาก ตอบโต้บ้างไม่ได้หรอนะอ๋อพอไปถึงชั้นศาลแล้วเขายังไงก็ได้งั้นเหรอนะมันเป็นข้อผิดพลาดอะไรหลายอย่างที่เพราะลุงช่าง ไม่ได้กระทำเองในขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม1มีทนาย2ไม่ค่อยรู้กฎหมาย3มันยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่หมั่นไส้พยายามจะแทรกแซงจะพยายามจะใส่ตรงโน้นตรงนี้เข้าไป
คือศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินว่าผิดทีนี้เขาก็สู้ต่อมาในชั้นอุทธรณ์อุทธรณ์ก็ลงอีกเพิ่มอีก <laughs> ทีนี้เนี่ยโทษมันหนักขึ้นแล้วนะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขามั่นใจว่าเขาไม่ได้ทำเขาถึงไม่ยอมรับสารภาพแล้วเมื่อศาลลงโทษมันหนักขึ้นไหมผู้สองศาลแล้วนะไม่มีการยอมรับสารภาพสองศาลแล้วนะมันหนักไหมสำหรับเขาเนี่ยบอกตัวว่าหนัก ถ้าแพ้อีก ต่อมาเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเขาทำจริงๆล่ะ อันนี้พูดเป็นกลางนะ ถ้าเกิดว่าเขาทำจริงๆล่ะ ก็มันสองศาลแล้วนี่
ตอนนี้พูดเป็นกลาง บักน้าบอกพูดเป็นกลาง เออ ถ้าเขาทำจริงล่ะ เพราะว่า ทำไมถึงบอกว่าถ้าทำจริง เพราะศาลท่านยุติธรรมพิพากษามาแล้วสองศาลมีความผิด คืออันนี้ก็คือคุณเชื่อในศาลใช่ไหม ว่าศาลพิพากษาสองศาลแล้วก็ต้องผิดสิ ถ้าไม่ผิดจะพิพากษาสักสองศาลว่าเขาผิดเหรอ ถ้าเขาผิดล่ะ คุณจะประมาณแบบนี้นะ ที่คุณผิด คุณทำผิด แต่คุณไม่รับ เพราะกลัว FC หนี เพราะกลัว FC จะผิดหวัง นี่คุณเชื่อว่าลุงช่างทำจริง คนทั่วไปก็ใช่อาจจะมองแบบนั้นนะว่า เฮ้ย ถ้ามึงไม่ทำจริงศาลท่านจะพิพากษามาสองศาลที่มีความผิดเหรอ แถมศาลที่สองคืออุทธรณ์เพิ่มโทษด้วย ใช่ไหมทุกคน แต่บักน้าเนี่ย มันรู้ดีนะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคดีนี้นะ คุณอยู่ในครอบครัว เจ้าหน้าที่ทำงานแบบไหน เขาสอบเขาถามแบบไหน เขาลงบันทึกแบบไหน เขา คือพฤติกรรมมีเจ้าหน้าที่ อยู่ในพื้นที่เป็นปีอาจจะออกหมายได้กว่าจะโน่นนี่นั่นได้ คุณย่อมรู้ดีนะ คุณไม่ใช่ตาสีตาสานะ คุณมีความรู้คุณเรียนถึงปริญญา คุณน่าจะรู้ดีว่าปกติเจ้าหน้าที่เขาไม่ทำงานแบบนี้นะ แต่เขาทำแบบนี้เพื่ออะไรนะคำพูดคำจาการหว่านล้อมให้ ชาวบ้านพูดแบบนั้นให้ชาวบ้านทำแบบนี้ คุณก็รู้แล้วว่ามันคืออะไร แต่เพราะว่าลุงช่างป้าสวนผัก คือเขารู้ว่าเขาสู้อยู่กับอะไร เขาสู้กับ คนที่ มีอำนาจอยู่ ถืออำนาจที่จะเล่นงานเขาได้อยู่ เขาจะทำยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์ นะ ก็คือเขาลุงเป็นไม้ซุงเขาเรียกไงไม้ท่อนไม้ซุงอะไรวะเดี๋ยวก่อนลุงเป็นไม้ซีกหรือไม้จิ้มฟัน แต่เขาเป็นไม้ซุงหรือเป็นไม้อะไรก็ได้ที่มันใหญ่ หมายถึงว่าลุงก็คนเขาก็คน แต่เขาเป็นไม้ซุงที่มันใหญ่มันมีอำนาจอยู่ แปลกใจเหรออะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับ คดีของหลานคุณอะ ฮะไม่แปลกใจเหรอว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นแบบนั้น ชาวบ้านชาวช่องที่เขามีคดีเลิกลูกเด็กเด็กหายตาย ไม่เห็นจะมีแบบนี้เลย ประชุมลับๆได้ซองมาคนละเท่านั้นเท่านี้ ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวกับคนที่ได้ไปเป็นพยานแล้วก็ได้ซองจากนั่นคือค่าแรงที่ว่าไม่ใช่ค่าแรงค่าเสียเวลานะบักน้ากำลังจะบอกว่าอ๋อนะสิ่งที่ลุงช่างบอก ไม่ได้ทำแต่ทำไมศาลถึงพิพากษาออกมาตั้งสองศาลอย่างนั้นล่ะ ก็หัวเราะเหมือนไม่เชื่อแต่ที่ป้ากับลุงผิดหวัง ไม่ต้องลุงหรอกลุงเขาไปอยู่ข้างในเขาไม่รู้เรื่องอะไร อย่างเช่นคุณเสนออะไรไปอ่ะ จะช่วยอย่างนั้นจะช่วยอย่างนี้ คุณคิดว่าคุณช่วยอะไรเขาได้ ป้าเขาไม่เอาคุณเห็นไหมฟังตรงเนี้ยนะ ป้าทำไมป้าเก่งนะป้าเขารู้อะไรเป็นอะไรนะเขาไม่เอาเพราะอะไรรู้ไหมวันนี้ออกมาแล้วชัดเจนก็คือที่ไม่เอานะไม่แยกแยะเลยว่า โอ้นะลุงช่างโดนเพราะอะไร ลุงช่างโดน ทำไมถึงโดน ทำไมเจ้าหน้าที่ทำงานเป็นปีถึงทำแบบนั้นถึงมาอยู่พื้นที่เจ้าหน้าที่ทำไมหมายไม่ออกเจ้าหน้าที่คือไม่สงสัยบ้างเลยเหรอโดนเพราะสิ่งเหล่านี้ที่ไม่ปกติช่างก็พยายามที่จะพูดเนาะ ผมใครบอกว่าผมอ่ะ มีรู้ว่าป้าโทรมาบอกก่อนที่จะไปรับพระว่าน้องหาย ผมจะรู้ได้ไงบ้านทั้งบ้านผมมีโทรศัพท์เครื่องเดียวลุงช่างพูดแบบนี้มาตลอด แต่มีใครใส่ใจไหมมีใครไปพูดไหม เอาไปพูดว่าลุงช่างพูดกับพระว่าหลานหายหลานหาย อันนี้มันคือสิ่งสำคัญมากๆเลยถ้าจับประเด็นนี้ได้ก็คือมึงผิดมึงตายแน่เพราะมึงรู้ได้ไงบ้านมึงมีโทรศัพท์เครื่องเดียวมึงจะรู้ก่อนได้ไงว่าหลานหายไปพูดกับพระได้ไง พระนั่นแหละนะพระรู้ไหมเดี๋ยวนี้พระน่ะ ไม่อยากพูดเลยไม่อยากจะลามเลยนะได้ยินคลิปนี้ของบักน้านะสรุปได้ก็คือตกลงการที่ย้ายมาฝั่งนี้เพื่อจะมาเอา FC เพื่อจะมาเอาคอนเทนต์เพื่อจะมาเอารายได้นะจะพูดไปเห็นใจจะพูดสงสารเพราะว่า FC ชอบฟังไง FC จะได้เชื่อไงว่าบักน้าเปลี่ยนใจบักน้าดีกับลุงสำนึกผิดจริงอะนะวันนี้ชัดเจนนะชัดเจนมากเชื่อแล้วล่ะว่าทำไมป้าถึงไม่รับ <laughs> ป้าไม่รับนะมาหาแม่ให้แม่กอดมาให้แม่ผูกแขนแต่ไม่รับไม่รับนะไม่รับคนคนนี้นะไม่รับคนเดียวนะอันนี้แซนไม่ได้แซนพูดเป็นกลางที่สุดแซนบอกแล้วว่าตั้งแต่ นางหวาย แตกแยกกันเนี่ยนะแซนก็ไม่ได้ขัดขวางอะไรนะ ก็ดูไปเรื่อยๆก่อนนะว่ามันมาจากใจจริงไหมไม่ได้ขัดขวางยังไม่รับแต่ก็ไม่ได้ฝืนพยายามดูว่า ก็พูดบักน้าบักน้าตลอดแต่ก่อนแซนไม่เคยพูดบักน้านะ คำว่าบักน้านี่คือรับนับญาติแล้วประมาณเนี้ยนะคือชัดเจนมากทุกคนว่าทำไมป้าถึงไม่รับพอตอนนั้นเดี๋ยวจะพาพ่อพาแม่ไปที่จำปาดงโน่นนี่นั่นป้าบอกไม่ต้องมานะเดี๋ยวผูกแขนจะไปให้ผูกเองโอ้เข้าใจละอันนั้นจะส่งให้มีอันนี้จะส่งให้พูดยังกับตัวเองสำคัญนะจริงๆแล้วถึงมีอะไรตอนนี้ถ้าไม่ใช่เห็นตามตาว่าลุงอุ้มน้องเนี่ยไม่ต้องเลยไม่ต้องไปเสนอเลยเพราะว่าช่วยอะไรไม่ได้ตอนนี้อะไรของคุณช่วยอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแล้วไม่ต้องไปก้าวก่ายนะ ทนายใหม่ของป้าเนี่ยเขาจะทำแบบไหนนะคือตอนนี้แค่ทำใจแม้แต่ FC เองแซนเองก็ทำใจว่าแล้วแต่ชะตากรรมแต่ไม่เชื่อว่าลุงทำนะก็มาทำยังไงได้ล่ะทุกคน คือในโลกนี้ไม่ใช่ในโลกนี้ในประเทศไทย ลุงสู้มาถึงชั้นที่สุดท้ายแล้วอะชั้นความยุติธรรมที่จะทำให้ลุงมีเนี่ย มันสุดท้ายแล้วมันไปที่อื่นไม่ได้แล้ว ถ้าจบตรงนี้ยังไม่ได้ความยุติธรรมคุณจะไปหาความยุติธรรมจากไหนอีก ดูเชอรี่แอนนะ เชอรี่แอนให้มันตายไปก่อน แล้วค่อยมารู้ความจริงทีหลังนะ นั่นแหละ หรือไม่ต้องไปดูอะไรไกลนะแซนขอพาดพิงถึงนรินทร์เชื้อคมตาหน่อยนะ คือนรินทร์เนี่ยนะ ถ้าเจอ ไม้ซีกงัดไม้ซุงนะ นรินทร์ก็ไม่รอดเหมือนกันนะนรินทร์ก็ไม่รอดเหมือนกัน แต่นรินทร์ทำไมถึงรอดมาตรงที่ชั้นฎีกาได้นะเพราะคนไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำนะ จริงๆนรินทร์กับลุงเนี่ย หลักฐานพยานอะไร ในความเป็นจริงมันมีเท่ากันเลยนะ ไม่มี DNA ไม่มีโน่นนี่นั่นเท่ากันเลยนะ แต่สำหรับของลุงมันมีมาได้ยังไงตรงโน้นอันนี้อันนี้อันนั้นมาได้ไง ของนรินทร์เขาไม่ได้เพิ่มอะไรเข้าไป พอไม่มีตรงนั้นจบ